เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี อยากได้พริก หน่วยดกครับปลูกพริกแล้วหน่วยบ่ติด ผมมีวิธีดีๆครับ ใส่เพียงสิ่งนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปิ่นปันเกษตรครับ มื้อนี้มีสาระดีๆครับมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ได้รับชมคือเก่าครับเนี่ยเห็นบ่ครับ คันอยากได้หน่วยดกผมมีวิธีดีๆครับ สิพาไปเฮ็ดใส่เพียง ของสิ่งนี้ครับก็สิสามารถช่วยให้พริกหน่วยดกได้ครับ เนี่ยดกแบบนี้เลยครับเนี่ย เห็นต้นแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับนี่ ลูกดก โคเหนียวครับ นั่นก็คือนี่ครับผม น้ำมันหอยครับหรือซอสหอยนางรมครับ ช่วยให้พริกของเราลูกดกบ่จำเป็นต้องเป็นพริกนะครับเด้อเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ อ่า เพราะว่าประโยชน์ของ อ่าซอสหอยนะครับจะเป็นส่วนมากของ อ่าจะเป็นของอาหารทะเลนะครับเนาะ เป็นเนื้อหอย นางรมหรือก็คล้ายๆกับที่เราเอาน้ำหมักจาก ปลาสดอย่างคือกันเนี่ยครับเป็นพวกอาหารสดเนาะพวกปลาสดอย่างนี้เนาะที่เรามาหดก็จะได้ผักงามครับเอาครับผมไปรับชมกันเลยนะครับว่า ช่องปิ่นปันเกษตรจะมีวิธี การเฮ็ดแบบใดครับจะได้หน่วยดกแบบนี้ครับโอเคครับรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับมาชมวิธีการเฮ็ดได้เลยครับที่ผมได้เกริ่นไว้ว่า ทำยังไงให้พริกออกลูกดกโค่เหนียวนะครับ อีกอีกสูตรหนึ่งนะครับที่สวนปิ่นปันเกษตรใช้เนี่ยก็คือ น้ำมันหอยครับคือพระเอกหลักเลยครับ อย่างที่สองก็จะเป็น ผงชูรสครับสำหรับซองนี้นี่ผมสิว่าไว้ใส่เฉพาะเนาะครับเนาะ อยู่ในสวนผมเลย แต่ที่ผมเสริมมาอีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ยครับ ก็คือจุลินทรีย์น้ำสาข้าวครับเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยชั้นยอดเหมือนกันนะครับผม ซอยเล่งซอยยังให้ออกดอกออกหน่วยดีครับเนี่ยกระตุ้นช่อดอกครับปลูกพริกปลูกหยังบ่ออกหน่วยเนี่ยลองใส่ตัวนี้เบิ่งครับกับลองดีแน่นอนครับ โอเคครับมาเริ่มเฮ็ดขั้นตอนแรกได้เลยครับ รับแรกนะครับเนาะ ใส่น้ำมันหอยหนึ่งถ้วยตวงนะครับ นี่เป็นถ้วยตวงที่ผมใส่นะครับเนาะ หรือเฮากะเอาที่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับผมเนาะนี่คือส่วนผสมต่อน้ำหนึ่งลิตรครับ โอเค เราก็เทละลายไปในนี้เลยครับ ในแก้วนี้นะครับเนาะ ต้องละลายตัวนี้ก่อนเนาะเพราะว่ามันละลายยากจักหน่อย โอเค ครับ อย่างที่สองก็จะเป็นผงชูรส อันนี้ผมตวงไว้ในในซองนี้แล้วนะครับเนาะ อยู่ที่ หนึ่งช้อนครับใส่ลงไปเลยนี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับ น้ำมันหอยก็สรรพคุณเขาคือเป็นคือจั่งเฮาอั่นน้ำหมักปลาไหมครับพวกเนื้อปลาเนื้อหยังที่เรามาหมักไว้ครับนี่ก็สิใช้แทนกันได้ครับ ที่ช่วยให้ออกลูกออกหน่วยดีครับ พอดีเราอยู่ในนี่เนาะหายากเนาะเราก็เลยใส่แบบนี้เลยครับเป็นซอสหอยเป็นที่ได้จากการหมักของเนื้อหอยหรือเนื้อปลาในทะเลครับ อย่างที่สองก็คือ อีกอันหนึ่งครับน้ำสาบข้าวครับ เติมไปอยู่ ตัวนี้ผมสิใส่อยู่ ผมเคยลองตวงมาแล้วนะครับเนาะแก้วเนี่ยนะสิประมาณ สามช้อนโต๊ะครับ สำหรับการละลายตอนน้ำ ฟอกซี่เนี่ยครับฟอกซี่ฉีดเนี่ยน้ำหนึ่งลิตรครับ โอเคครับผมเราก็มาคนให้เข้ากันก่อนนะครับเนาะ นี่ คนนี่เลยครับ คนแล้วทิ้งไว้ เอ่อประมาณจักห้านาทีก็ได้ครับให้เขาละลายเนาะผงชูรสอิหยังละลายก็ หลังจากนั้นเราก็สิ มาเทใส่ ขวดฟอกซี่นะครับ ในปริมาณที่น้ำหนึ่งลิตรนะครับเนาะ โอเคครับ เทได้เลยหลังจากที่เราทิ้งไว้ ประมาณห้านาทีขึ้นไปครับ เทใส่ในขวดนี้เลยครับ โอเคโอหล่น หลังจากนั้นก็ปิดฝาเนี่ยครับ ฟอกซี่ครับ ให้สนิทครับ แล้วเราก็ไปทำการฉีด ต้นพริกที่เราต้องการให้ออกลูกดกได้เลยครับ ครับต่อจากนั้นเราก็นำการมาฉีดครับต้นพริกที่เราว่าปลูกแล้วบ่ออกหน่วยเนาะครับเนาะพันธุ์พิเศษพันธุ์ดูไบเนาะ บ่แม่นนะครับไอ้เป็นพริกที่ไม่ออกลูกออกดอกครับเราก็ฉีดแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย ต้นจะออกหน่วยแล้วเราก็สามารถฉีดซ้ำได้คือกันได้ครับด้วยเขากระตุ้นให้ออกมาเรื่อยๆเนาะ เนี่ยสังเกตเบิ่งครับ ต้นพริกต้นนี้ครับ นี่คือลูกชุดที่สองแล้วเด้ครับนี่ ผมใส่สูตรไอ้ น้ำมันหอยครับผสมกับน้ำสาบข้าวเนาะฉีด เป็นให้ลูกเขาดกเนี่ยครับ ดกจนงาแถมหักครับขนาดนี้แค่ผมเก็บไปหลายเติบแล้วเด้ครับเนี่ย เขาก็ยังออกลูกมาเรื่อยๆอยู่ครับเนี่ย สังเกตเบิ่งครับเนี่ย ลูกดกมากครับ ยังได้กับฝากเพื่อนๆ พี พี เอฟ ซี ครับช่องปิ่นปันเกษตรนะ ทดลองทำและนำไปใช้ดูนะครับ อันนี้ลองเห็นในสวนปิ่นปันเกษตรแล้วได้ผลดีก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆต่อครับ ยังได้ก็ขอบคุณหลายๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องน้อยๆครับ ช่องปิ่นปันเกษตรครับกับสูตรดีๆครับ น้ำมันหอยผสมน้ำสาข้าวครับ ฉีดใส่เป็นประจำ ทุกๆสามวันหรือสี่วันหรือหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ครับผมเป็นระยะกันครับก็จะได้ผลดกแบบนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม